ก็มี mindset ยังไงในการที่แบบมาลงทุน
อันดับแรกคือ ดูก่อนว่าใครเป็นคนช่วยเราในการลงทุน แล้วก็ดูความน่าเชื่อถือว่ามีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ อย่างที่สามคือมันต้องพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยมันกำไรจริงมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่าเขาเป็นคนจริงหรือเปล่าผมจะเชื่อคนจริง ถ้าไม่จริงเนี่ยผมก็จะไม่ยุ่งด้วย และพอเห็นว่าเขาจริงแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูผลลัพธ์ว่าเป็นไปตามพูดจริงหรือเปล่า เพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะพอมันมีความเสี่ยงปุ๊บอะมันอยู่ที่ว่าเราจะวางใจด้วยความเสี่ยงนั้นเท่าไหร่ อย่างเช่นผมวางใจว่าโอเคนี่มันเป็นเงินเย็น ผมวางใจว่าเอ้ยถ้ามันจะแตกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันจะได้ มันก็ถือว่าเป็นกำไรส่วนเกินที่เรายอมรับได้ ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะลงพอร์ตเดียว ผมก็เลยลงหลายพอร์ตอย่างที่เห็น
อืม
ก็เลยอยากจะลองความเสี่ยงหลาย ๆ แบบ รวมถึงอยากจะลองความเสี่ยงที่มันเวอร์ๆไปเลยก็มี มันจะได้เห็นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่พี่ทำมา มันผ่านการทดลองมาเยอะแล้ว ดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่มันจะขึ้นบ้างลงบ้างเสียบ้างมันเป็นเรื่องปกติ เทียบกับที่ผมลงทุนในปกติผมมีลงทุนหลายอย่างเนาะมี crypto มีหุ้นที่เป็น VI มี Modern Trade ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันผ่านช่วงที่มันแบบจิตใจจะว้าวุ่นเพราะมันผ่านพวกนั้นมาแล้วก็เลยมาเห็นว่าอ๋อของพี่ปุ้มอ่ะมันวางใจได้เลยมันไม่จำเป็นต้องว้าวุ่นขนาดนั้น
อืม
แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นกลยุทธ์ไหนอ่ะอย่างเช่นเราได้กำไรปุ๊บเราก็ถอนกำไรออกมาจนได้ทุนคืนที่เหลือมันเป็นกำไรของเราแล้วว่าเราจะเล่นแผนไหนก็ได้แหละเหมือนกับเราเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจถ้าธุรกิจมัน break even ถึงจุดคุ้มทุนแล้วเนาะเราได้ทุนคืนมาแล้วว่าเราจะไปกังวลกับมันทำไมเราก็ต่อยอดมันไปเรื่อยๆผมมองอย่างนี้เลยถ้าเรา break even ปุ๊บผมจะยิ่งเสี่ยงกว่านี้
อ๋อมันไม่เสียหายเลยแล้วเราได้ทุนคืนแล้ว
ใช่มันไม่เสียหายถูกถ้าเราไปยึดว่านั้นมันเป็นของเราอ่ะมันก็จะทำให้เราเครียดซึ่งมันไม่ดีแต่ถ้าเราวางใจว่าเฮ้ย
ได้เป็นชั้นสอง
ทุนมันได้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยกำไรมันได้มาเรื่อยๆแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีพลาดอะไร มันเหมือนอาจจะเป็นค่าขนมให้เราเยอะซะด้วยมากกว่า
เดี๋ยวซะด้วย <laughs>
เจ็บซะด้วย
เราไม่กลัวเหรอกับคำว่าตลาด forex
ถามว่ากลัวไหม ถ้าเทียบระหว่างตลาด forex ที่มันเอาค่าเงินมาเล่นจริงๆกับ crypto ที่มันจับต้องไม่ได้พี่คิดว่าอะไรเสี่ยงกว่ากัน crypto ผมยังงงเลยทำไมที่ forex เราถึงจะไม่ลง และอย่างไอ้ค่าเงินอ่ะ ถ้าเงินมันจะหายไปหมายถึงว่าประเทศนั้นมันต้องล่มสลายใช่ไหมแล้วกว่าที่ประเทศนึงจะล่มสลายได้มันต้องใช้นานระยะเท่าไหร่ถ้าไม่เกิดสงครามเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าตลาด forex มันน่าเชื่อถือกว่า crypto ด้วยซ้ำแต่ crypto ยังมีความน่าเชื่อถือที่มีคนก่อนเลยเราเล่นกระจายความเสี่ยง crypto ที่หนึ่ง forex ที่หนึ่งหรือแม้แต่ทองที่หนึ่งอันนี้มันก็เป็นที่หนึ่งที่มันปลอดภัย บางทีตลาดหุ้นอาจจะไม่ปลอดภัยเท่ากับมีคนช่วยดูของเราก็ได้ มันอยู่ที่เราวางใจแล้วว่าวางแผนมากกว่าว่าเราจะไปลงที่ไหน พอร์ตนี้ยอมเสียได้เท่าไหร่แต่ถ้ามันบอกว่าเฮ้ยเราได้คืนทุนมาแล้วอะเท่ากับว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะอยู่ที่ว่าเรากระจายความเสี่ยงแล้วรอดูมันเติบโตมากกว่าก็เล่นตามแผนไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ